ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ครับผมวันนี้พี่โจหอบของมาเต็มเลยมีทั้งกล่องกระดาษนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ฝาขวดน้ำพลาสติกแบบนี้นะครับนี่อุปกรณ์หาง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์เป็นเกมกันเป็นเกมสนุกๆที่มีรถวิ่งไปมาอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูในสอนศิลป์วันนี้ละกันนะฮะนี่
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับตอนนี้พี่โจมีกล่องกระดาษอยู่นะครับก็ตัดเปิดฝาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ ลวดลายลงไปลวดลายตรงนี้เนี่ยด้านในนะครับจะทำไว้เพื่อที่จะให้เป็นเหมือนกับเป็นทางลาดกล่องขนาดนี้เนี่ยจะได้น่าจะสักสามทาง นะครับทางลาดทางที่หนึ่ง ทางที่สองแล้วก็ทางที่สามก็จะถึงพื้นข้างล่างพอดีนะครับก็เริ่มจากจุดด้านบนก่อนนะครับอาจจะลากเป็นเส้นมือก่อนก็ได้นะอันนี้พี่โจใช้ปากกาให้น้องๆดูเลยแต่ว่าน้องๆอาจจะใช้เป็นดินสออยู่ที่บ้านก่อนก็ได้นะครับลองลากดูเบาๆก็จะลากเป็นเส้นเอียงมาแบบนี้มานี้นะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ให้รถตกลงมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอียงต่อมาอีกด้านหนึ่ง ประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็สุดท้ายให้รถ มาอยู่แถบด้านนี้เพื่อที่จะเอียงลงมา จอดถึงพื้นด้านล่างแบบนี้ครับและคราวนี้เราก็ตกแต่งลวดลายเลย เราก็ใส่เป็นเหมือนกับ ลายของ หน้าผา และด้านล่างเราก็ใส่เป็นคล้ายๆกับลายของภูเขา แล้วก็เติมลายด้านข้างเข้าไปอีกนะครับ เพราะด้านข้างตรงนี้เรามองเห็นด้วยเนอะ แล้วก็ทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่ง ครับเสร็จทั้งหมดแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับเอาละครับตอนนี้ได้ประมาณนี้แล้วเราก็มาระบายสีกันดีกว่านะครับสีที่ใช้คราวนี้เป็นสีอะคริลิกนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะระบายด้านในก่อนนะแล้วค่อยระบายด้านนอกด้านในจะเป็นสีฟ้าอ่อนสีน้ำเงินหนึ่งส่วนสีขาวสองส่วนนะครับ นะครับตัวก็ระบายให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับเฉพาะตรงกลางให้ดูตรงนี้นะครับคราวนี้เราเปลี่ยนมาที่สีน้ำตาลเป็นน้ำตาลแดงนะครับทำเป็นเหมือนกับหน้าผาแบบนี้นะครับก็เป็นสีแดงสองส่วนสีเหลืองหนึ่งส่วนแล้วก็สีน้ำเงินหนึ่งส่วนนะครับได้ออกมาเป็นสีน้ำตาลแดง ก็ไล่เป็นแถบๆลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวพี่โจจะเน้นตรงกลางให้เสร็จก่อนนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับด้านในด้านนอกเราอาจจะระบายสีส้มนะครับสีแดงหนึ่งส่วนสีเหลืองหนึ่งส่วน นี่ก็ทาสีส้มตรงนี้นะครับให้รอบให้ทั่วทุกด้านเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่โจทาให้ดูสักสองด้าน ที่ ใช้สีส้มระบายข้างนอกนะครับแล้วก็สีฟ้าระบายข้างในนะครับเพื่อให้เป็นสีที่ตัดกันนะครับแต่น้องๆอยากจะใช้สีอื่นสีอะไรยังไงก็ได้เลยนะครับแต่ลักษณะของสีที่ใช้นะครับควรจะเป็นสีอะคริลิกแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพอระบายเสร็จเรียบร้อยออกมาก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำนะครับเราจะทำเป็นแท่นตรงนี้นะครับวิธีการนะครับพี่โจแนะนำให้ใช้อันนี้เลยสะดวกดีฝากล่องรองเท้าครับเพราะว่ามันสามารถตัดออกมาแล้วไปแปะติดได้เลยนะครับไม่ต้องมาจัดมุมอะไรยังไงเพิ่มเติมให้เราคว่ำฝากล่อง แล้วก็วัดขนาดความยาวอยู่ที่ประมาณแปดเซนครึ่ง ความกว้าง อยู่ที่หกเซน ลากเส้นมาหากัน นี้นะครับ เส้นที่ตัดตรงนี้นะครับเราก็จะลาก ต่อลงมา น้องๆกลัวไม่ตรงก็ใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับนี้นะครับทุกด้านลากเส้น แล้วเราก็จะนำมาตัดตามเส้นที่พี่โจลากไว้เลยนะครับพอตัดออกมาก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับพี่โจตัดออกมาสามชิ้นด้วยกันเอาสามชิ้นนี้มาระบายสีครับผมคราวนี้ใช้สีเหลืองแล้วกัน ระบายสีให้ทั่วทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเลยนะครับผมทำทั้งสามชิ้นออกมาได้อย่างนี้ครับ เราก็จะจัดวางครับว่าจะวางประกอบมุมไหนอย่างไรนะครับมุมเอียงอย่างนี้อ่ากะขนาดดูหน่อย เห็นไหมครับมันจะเป็นข้อดีตรงที่ว่า มันสามารถทากาวด้านนี้แล้วแปะเข้าไปได้เลยเราไม่จำเป็นต้องไปตัดออกมาเผื่อแล้วก็พับอะไรเลยนะครับเราใช้แค่ฝากล่องรองเท้านะครับ เอาละครับพอแปะเรียบร้อยกาวแห้งเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับลวดลายสีน้ำตาลที่เป็นภูเขานะครับเราก็ตัดขอบตัดเส้นนะแล้วใส่ลวดลายเป็นเส้นๆเข้าไปเป็นริ้วๆแบบนี้ให้ดูสมจริงอ่าให้ดูมีลวดลายสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปประดิษฐ์รถที่จะเอามาแล่นตรงนี้นะครับตัวก็ใช้กระดาษลังเอามาซ้อนกันมีแผ่นยาวแผ่นสั้นแผ่นยาวอยู่ด้านนอกประกบกันและแผ่นสั้นอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ใช้เทปกาวพันรอบๆนี่พี่โจระบายสีไว้เรียบร้อยแล้วเป็นสีเขียวหลังจากนั้นนะครับนำเอาไม้เสียบลูกชิ้น หรือว่าก้านลูกโป่งหรืออะไรก็ได้นะครับเล็กๆนะครับที่ เป็นขนาดที่พอจะเสียบเข้าไปตรงนี้ได้นะครับเป็นเพลาหรือว่าแกนก็ได้นะนะครับมาเสียบไว้ตรงกลางแล้วหลังจากนั้นครับนำฝาขวดน้ำพลาสติกมาสี่ฝา ใส่ดินน้ำมันเข้าไปให้เต็มแล้วก็นำมาเสียบเข้ากับเพลาหรือว่าแกนตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปตรงกลางเลยนะครับ ได้ล้อรถเสร็จเรียบร้อยคราวนี้เราก็มาทดลองเล่นเกมของเรากันเลยครับ ปล่อยตัว อ่าตอนนี้เรียกว่า แล่นลงมาได้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า เมื่อกี้พี่ตัวยังเอียงเอียงกล่องอยู่มันก็อะไรอาจจะดูช้าๆนะครับเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราตั้งกล่องตรงๆแล้วก็ให้เล่นลงมาแข่งกับเพื่อนๆก็ได้นะครับน้องๆนะครับดูว่าความเร็วจะได้เท่าไหร่และต้องไม่ให้รถหลุดออกมาจากเส้นทางด้วยนะครับอืมเอาละเสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดน้องๆมีไอเดียในการที่จะทำแบบอื่นๆลวดลายอื่นๆนะครับก็ทำได้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีกล่องกระดาษที่ใหญ่กว่านะครับสามารถทำเป็นสี่ชั้นเลยก็ได้นี่นะครับแล้วก็ใส่ความสามารถในการวาดรูปของเราจินตนาการต่างๆใส่เข้าไปนะครับนอกจากเป็นภูเขาแล้วอาจจะวาดดวงดาวพระจันทร์หรือว่ามีทุ่งหญ้าหรือต้นไม้อะไรอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าสี่ชั้นจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ใน นะครับก็เรียกว่า ใช้เวลาอาจจะนานกว่าสามชั้นนิดนึงแต่ว่าต้องประคองรถให้อยู่ในเส้นทางยากกว่ากันนิดนึงอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่น้องๆนะครับว่าเรามีวัสดุอุปกรณ์แค่ไหนลองปรับใช้ตามจินตนาการของเราเลยครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาฝึกวาดอะไรง่ายๆกันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้พี่โจสอนน้องๆวาดเต่าทองวาดครึ่งวงกลมก่อนครับผม ครึ่งวงกลมอันที่หนึ่ง ครึ่งวงกลมอันที่สอง สองอันเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ลากส่วนของเส้นโค้ง กบกันแบบนี้ครับหลังจากนั้นวาดเส้นโค้งอีกเหมือนกันแต่เป็นเส้นโค้งที่เล็กลงมาหน่อยจากด้านบนเป็นหัว วาดตา คราวนี้วาดตาดำที่อยู่ด้านใน ระบายสีดำหน่อย แล้วก็วาดหนวดครับเส้นโค้งๆออกมา หลังจากนั้นครับใส่เส้นโค้งเป็นลวดลายของตัว แล้วก็ใส่ลายจุดครับ หลังจากนั้นเราได้รูปนี้แล้วก็นำไประบายสีน้องๆอยากจะให้เต่าทองของเราเป็นสีอะไรยังไงได้เลยนะครับสีสันสวยงามใช่ไหมครับมันแล้วแต่มุมที่เราจะมองนะครับเห็นไหมครับนี่พี่โจว่าจะให้ดูด้านบนก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแบบตอนกลางปีกแต่ถ้าตอนหุบปีกอยู่เนี่ยมันก็จะไม่เห็นตัวที่อยู่ด้านในใช่ไหมครับแบบนี้ก็แล้วแต่น้องๆเลยว่าอยากจะลองดูว่าเราเห็นเต่าทองในมุมไหนได้บ้างครับผม
ช่วงสอนศิลป์อินบ็อกซ์
มาดูจดหมายกันหน่อยดีกว่านะครับข้อความใน Facebook วันนี้สวัสดีครับพี่โจผมชื่อน้องทำทองขาวผมวาดรูปป่าอเมซอนมีจระเข้แร้งและสัตว์อื่นๆอีกมากมายครับผมจระเข้ตัวยาวตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆเป็นเส้นโยงใยกันอยู่มากมายเต็มไปหมดเลยแต่ละเอียดเยอะมากจริงๆข้างในนี้มีเรื่องราวอยู่เยอะมากมีจินตนาการของน้องทำที่ใส่เข้าไปอยู่เยอะมากเลยนะครับอีกหน่อยน้องทำนะครับถ้าจะวาดรูปอะไรต้องมีการคิดอะไรเยอะแยะยังไงเต็มไปหมดเลยอีกหน่อยพอวาดรูปหรือทำอะไรยังไงก็ตามนะครับเราใช้จินตนาการเยอะๆเจ๋งแน่นอนขอบคุณน้องทำมากเลยนะครับมาที่น้องอีกหนึ่งคนนะครับสวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงถานิดาเจริญสุขอายุหกขวบค่ะวันนี้น้องนิดาเรียกชื่อชื่อเล่นชื่อน้องนิดานะครับวาดรูปปราสาทที่มีพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันมีต้นถั่วยักษ์วิเศษ ที่ไปยังดินแดนมหัศจรรย์ได้ค่ะมีให้แม่เขียนดาวเก้าดวงให้ด้วยนะคะโอ้มีดาวเป็น เส้นเลยนะครับแล้วก็มีอันนี้ต้นถั่วยักษ์ใช่ไหม น่ารักมากๆเลย คือเหมือนกับครอบครัวนี้ ขึ้นต้นถั่วยักษ์ไปเจอปราสาทอยู่บนเท่าที่จำได้พี่เราจำเรื่องราวได้เป็นปราสาทที่อยู่บนก้อนเมฆใช่ไหมปราสาทของยักษ์อะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้เหมือนกับครอบครัวนี้ขึ้นไปอยู่แทนยักษ์เลยแล้วก็ไปอยู่บนปราสาทที่ใหญ่โตสวยงามนะครับขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากมีจินตนาการอยู่มีรูปหัวใจดวงใหญ่ด้วย นี่นะครับขอบคุณเลยนะครับสำหรับน้องนิดาที่ส่งมาแล้วก็น้องทำด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะส่งมาแบบนี้นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ ครับหรืออีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จดหมายก็ส่งมาได้ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับพี่โจกับรายการสอนศิลป์ทาง ThaiPBS ครับลาไปแล้ว สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน